สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางคุณป้าท่านหนึ่งสู่ฟังนะครับ เรียกได้ว่าโป๊ะเต็มๆเลยนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ป้า"ปากแจ๋ว โป๊ะเต็มๆ หลังให้หลานไปโรงเรียน แต่หลานพูดคำนี้ออกมา พูดอะไร ป๊าดพี่น้อง แม่นป้า"ปากแจ๋วเป็นผู้ใดเนาะ คือว่าโป๊ะอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ทางคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็บ่รู้ว่าเป็นคุณป้าข้างบ้านผู้ใดนะครับ ให้คำใบ้นะครับ ก็คือคุณป้า"ปากแจ๋วนะครับ เพิ่นได้พาหลานๆนะครับ กลับมาบ้านแล้วครับ อยู่ปทุมธานีนะครับ เพื่อสิให้หลานไปโรงเรียนนะครับ แต่บัดทีนี้พอมาถึงบ้านเพิ่นเลยมีการไลฟ์สดนะครับกับหลานนะครับ แต่ว่าหลานเว้าขึ้นมาในไลฟ์สดครับ บอกว่านะครับ หลานสาวนะครับ บอกว่า อดดูหมอลำเลยนะครับ ทำไมแม่ชอบขี้โม้หนู ไหนบอกว่าจะให้กลับพรุ่งนี้ <laughs> ว่าซั่นครับพี่น้อง หลานเว้าขึ้นมา ไสคือว่าสิให้กลับมื้ออื่นนะครับ ทางคุณป้าก็เลยแก้เขินนะครับ ด้วยความที่ว่าเป็นไลฟ์สดนะครับพี่น้อง ทางคุณป้าก็เลยว่า อีลุงนั่นแหละกลัวหลานไม่ทันโรงเรียนก็เลยให้กลับก่อน ว่าซั่นครับ หลานก็บ่หยุดครับ หลานก็เลยเว้าต่ออีก กลับไม่ทันก็ลาคุณครูก็ได้ ลาโรงเรียนก็ได้ ว่าซั่นครับ หลานบอก แล้วทำไมทีแรกบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นป้าก็ไปบ่เป็นเลยครับ ยิ้มแย้ๆนะครับ หัวเราะแหงๆไปนะครับ เรียกได้ว่าโป๊ะเต็มๆนะครับ หลานบอกว่าไหนบอกจะกลับพรุ่งนี้ อดดูหมอลำเลย ทำไมแม่ชอบขี้โม้หนู ว่าซั่นครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าด้วยความบังเอิญหรือว่าเพิ่นตั้งใจที่สิกลับมื้อวานอยู่แล้ว แต่ว่าหรือว่าอาจสิเกี่ยวบังเอิญกับที่รู้ว่าอีกฝั่งบ่ไปหรือเปล่านะครับพี่น้อง อันนี้เฮาฟังแล้วก็ต้องวิเคราะห์พิจารณาตามไปพร้อมนะครับ เพราะว่าทางหลานสาวออกก็คือเว้ามาเองว่า ไหนบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้ อดดูหมอลำเลย ว่าซั่นครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับก็เลยมีทางเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพิ่นก็แชร์โพสต์ของทางเพจสบายดีแซ่บนะครับ เป็นคลิปวิดีโอนะครับ ที่ทางป้าคุยกับหลานสาวนั่นแหละครับ ตามที่ผมเว้าไปนะครับ ก่อนอื่นขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเพจสบายดีทูเดย์แล้วก็เพจสบายดีแซ่บนะครับ หลังจากที่ FC เห็นนะครับ เห็นคลิปนะครับที่ทางหลานสาวเว้านั่นแหละครับพี่น้อง ไหนบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้อดดูหมอลำเลย FC หลายๆคนก็คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยนะครับ โป๊ะเต็มๆนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับ ท่านแรกนะครับ เพิ่นคอมเมนต์ว่า ป้าปากบ่ออก หัวเราะแหงๆ เลยนะครับ ท่านต่อมาบอก ฉันคือถูกใจสิ่งนี้แท้นะครับ หลานบอกว่า บอกคุณครูว่าลาก่อนก็ได้ ว่าซั่นครับ หลานได้สอนเลยนะครับ หลานบอกว่าถ้ามาบ่ทันก็บอกครูว่าลาก็ได้ ประมาณนี้นะครับ ท่านต่อมานะครับ ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า หน้าแตกไหมป้า เด็กไม่โกหก เด็กยังรู้เลยว่า ลาโรงเรียนได้นะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับพี่น้อง ท่านนี้คอมเมนต์บอกว่า เด็กไม่โกหกนะ ตั้งใจจะให้กลับวันจันทร์แน่นอน แต่ผิดหวังเลยต้องให้กลับก่อนนะครับ ผิดหวังเพราะว่าอีกฝั่งบ่ไปนะครับ เพิ่นสิส่งทีมทนายทีมกฎหมายไปแทน ประมาณนี้พี่น้อง แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ บอกว่า ก็ตั้งใจจะเอาไปนั่นแหละ แค่เขาฉลาดใช้เงินทำงาน จ่ายแค่ค่าทนาย ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมัน ค่าเครื่องขนคนไปนะครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ FC บางท่านบางคนนะครับ ป้า"ปากแจ๋วโป๊ะเต็มๆ นะครับ หลังจากที่จะให้หลานไปโรงเรียนนะครับ หลานก็เลยพูดคำนี้ออกมา บอกว่า ไหนจะกลับพรุ่งนี้นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเว้าเมื่อวานนะครับ ไหนจะกลับพรุ่งนี้ก็คือไหนบอกว่าจะกลับวันจันทร์นั่นแหละครับ ก็เลยอดดูหมอลำเลย ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ